สบายดีพี่น้องปองปายสบายดีเด้อฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ผาดพนมจันทราพี่น้องเอ้ยและทั้งถ่าไปทางงานปากสิบังไฟเนาะ จะไปขามเฮืออยู่แถวนั้นเนาะ ไปมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องไปเที่ยวนำกันเด้องานพระธาตุพนม ไป เว้าหลายยายห่างไปก่อนพี่น้องบัดนี้
เอานะเดี๋ยวนี้นะ
บ่
รักหกนะ
ยังวะ คือว่าเราอยู่หนองผือ
อ้าวคือว่าอยู่รักอัน
อ้าวผ่านมาแล้วพี่น้องฮอดครัวพี่ช่างเนาะนี่เนาะ
เอิ้นขวหยังน่ะ ขวหยังนี่
<laughs> สิเข้าทางเมืองเมืองไทยนี่ก็อา
ขวเสียบังไฟ
บ่แม่นแต่ครัวยังพี่น้องเอ้ย <laughs> สิเข้าไปบ้านถาขอกถาข้อเลยแหละวันนี้มีร้านขายเครื่อง
ขวใหญ่
แคมทางนี่เลยนะบัดนี้ขายมันเอ็นจะเผาบ่มีปีนี้เนาะ มีพี่ช่างแน่วะ
เออตอนนั้นคือเห็นเขาขายเครื่องเนาะ
นี่ขายอยู่หั่น
เออขายอยู่มักสลอกสลีเด้
อ่าเริ่มเข้าไปแถวบ้านอันนี้พี่น้องถาขอกถาข้อไม่ใช่แหละ
ว่านั้นว่าตะคามเอาไว้นะ
เมียนทาคอ
ถาข้อถาขามวะ
ขามวะนี่
<laughs> ยังว่าแหละบ่จักบ้านเนาะพุ่นเพิ่นขายไปช่างเบิ่งหลายๆนึง
มีมักสลีมันเผา มักแตง
เออเครื่อง
มักมันด่างมันแก้ว
อืมว้าโธ่ มันจะเผามาแล้วมีแหละเนาะมันเอ็นเผานี่ เขตเขตมันเผาแล้ว
มันพาเขาไปแต่บ้านเนี้ยไปขาย
เออ เออ มันเผากับสลี
สลีจากฟักคือหลายเนาะ สิบพันนะ
มันมาจั่งซื้อเนาะ
มาทางนี้จะบอก
บ่ได้ซื้อมันยังไปให้หมอหมอแคนเว้ย ซื้อของฝากไว้ตอนนกทรายแคนมันสุดก่อนมันเอามักสลีเอาหยังก่อนมันเผาเป็นหมื่น
เราอยู่ใช่ล่ะ
มันถักข้อ <coughs> อ่ะ
มันเผาแล้วก็มี
สำนีก่อนพี่น้องผ่านไปสิเสียทางโอ้คักเลยพี่น้องผู้ทัพเต้นละวงยัวๆอยู่พี่น้อง
สุคนเด้อพี่น้องเด้อบัตรปี้มาให้คณะกรรมการเรือเพิ่นกวดเช็คอีกทีหนึงเนาะพ่อเฒ่าแม่เนาะ
คักแท้แล้วว่ะ
ย่างลงมาเลยพี่น้องย่างลงมาหาคณะกรรมการเรือเพิ่นเนาะ
บรรยากาศบรรยากาศแคมของเกียมสิลงคาเฮือพี่น้องอันนี้เนาะ
ยื่นบัตรยื่นปี้ให้เพิ่นเนาะเพิ่นจะได้ กวดกาความถูกต้องในการเข้าออกเฮือน
ทางผลละวงวู้มาสิถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนอยู่ละวงพี่น้องเอ้ย คักแท้ๆ บรรยากาศแคมของ ปีหนึ่งเท่าไหร่ ปีห้าสิบพันพี่น้อง
เอาพี่น้องนักท่องเที่ยวเด้อนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามายับกันเข้ามาเนาะซื้อได้ถูกโต๊ะถูกตังราคาเดียวห้าสิบพันกีบพี่น้องห้าสิบพันกีบไปนมัสการพระธาตุพนมเนาะ ลูกหลานเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานเมื่อวานนี่ก็ลงกันสองสามคนเนาะพี่น้องเนาะแจ้งหากันเนาะ ให้
อ่าลงทางสูงแท้
เอาบิกจดเนาะจดซื้อใส่ถุงเสือใส่ถุงส่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ไปแล้วพูนเท่านั้นเต็มเลย
ญาติมันมีการหลงกันคือวันนี้ข้ามไปพังพุ่นและเป็นคนหลายเนาะนักท่องเที่ยวเฮาหลายสมควรวันนี้ก็หลายมื้อนี้ก็ปรากฏว่าหลายขึ้นกว่าเก่าอีกเนาะฉะนั้นแล้วเพื่อรักษาความปลอดภัยนำกันเนาะเพื่อหลีกเลี่ยงการหลงการลืมกันดังนั้นจึงแจ้งถึงมันเอาไว้ทางด้านหน้าฮีดสิบไว้จบดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ บุ่มกับบุ่มกับไปแล้วเนาะ
เพราะว่าข้ามไปพังพุ่นนะพี่น้องหลายเนาะ ทั้งทางต่างแขวงต่างเมืองเนาะก็ได้เดินทางไปนมัสการพระธาตุพนมของพวกเราเนาะ
เต็มเฮือแล้วบ่น่ะยังยังอยู่เนาะ
เจ้าฉะนั้นแล้วข้ามไปพังพุ่นนักท่องเที่ยวเฮาหลาย
เออเจ็บเลย
คนหลายมันแออัดกันหลายความปลอดภัยเราก็ต้องช่วยกันรักษาความปลอดภัยช่วยกันนะพี่น้องเนาะ
ไปเข้ามาเข้ามา
ที่หนึ่งห้าสิบพันกีบเด้อพี่น้องเด้อ ห้าสิบพันกีบเงินก็มาซื้อ
โอ้ยสบายดี
อ่าของเชิญมันก็มาทางด้านในเด้อคณะกรรมการดูแล
<laughs> โอ้ มาพอกันพี่น้องกับเบาเบาลาพาเพลินเบา ไซรอนเฮา เต็มเฮือเป็นเอาแล้วกล้องพี่น้องทางแถวบัด
แล้วไปคืนนี้ในที่ไหนเขาเลยนะ
บรรยากาศในเรือ
เดินยักษ์
นี่นี่ <laughs> ตลอดเอง เออ อ่าบรรยากาศ
เดินทางท่องเที่ยวงานเดิน
<laughs> คือบ่เห็นพระ
ที่นั่ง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 
กำลังเดินทางพี่น้องกำลังเดินทางเว้ยมีบรรยากาศคัก ม่วนม่วน <laughs> อ่า ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องมองเห็นแล้วฝั่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ คราวเดียว ใช้เวลาเพียงแต่ สิบสามนาทีพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องโอ้ แคมฝั่ง
มันลงมันลงทางนั้นเนาะ
เออ
เป็นยังลงลงไปลง
แม่นหยังน้อนี่น้อ เขาเจ้าเฮ็ดอันบ่อนดอกไฟแสงสีเป็นรูปนั่นรูปนี่เนาะพี่น้อง งามอยู่ อ่าฮอดแล้วฮอดแล้วไปแล้วฮอดแล้วบัดนี้ <laughs> โยกเยกโยกเยกแล้วบัดนี้ ไปไป
จะไลฟ์สดกะไปไป
เออ โอ้ย ยังยาเดิงดังอยู่บัดนี้เนาะ สิเมาคืนเห็นไหมเนาะ เออ เป็นเบิ่งมาเบิ่งมา โอ้แนวมันแล้วเฮือน่ะ เออ โอ้ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ขึ้นด่านแล้ว พวกขึ้นมาใหม่ก็มี คนมาไปหลายมาหลาย มาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะไป ฮอดแล้วแหละบาดนี้ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงกันแล้วกันบาดนี้พี่น้องบรรยากาศฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแถวนี้แหละเนาะ ตลาดนี่ โอ้ย รถขี่ก็บ่อึดพี่น้องแต่ว่าหักสิได้ย่างเอาเนาะ เพื่อไปชมบรรยากาศไปนำกัน
ป้านะดูเฟซแม่ตลอดแต่ไม่ได้เข้าไปอะไรคอย
ซื้อแม่ป้าแม่ป้ายัง
แม่แต๋ว
แม่แต๋วโดยโดย
อำเภอธาตุพนมนี่
โดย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 
ดูดูตลอด
โดยโดย
จะถูกใจแต่ไม่ได้เข้าเข้าไปคอมเมนต์
โดยโดย ใจกับใจโอ้ เอฟ ซี สาวแพงโดยโดย ใจ มาแต๋วมาแต๋ว
โยมดานมาจากนายโยม
มาบุญกับพี่น้อง
จากสปลาวนะโยมเนาะวันนี้ได้มาร่วมทำบุญยี่สิบบาทรับไฟผูกข้อต่อแขนนะโยมนะ พ่อออกอย่างเนาะ
ออกออกสีถา
พ่อออกสีถามาจากบ้านไหนพ่อ
โดย สวรรณเขตโดย
มาจากสวรรณเขตได้มาร่วมทำบุญเป็นจำนวนยี่สิบบาทนะโยมเนาะรับไฟผูกข้อต่อแขนด้านหน้านะโยม
โดย โดย โดย
เรียนเชิญเด้อจะเข้าไป งานนมัสการพระธาตุพนมนะก็ร่วมทำบุญจากทางหน้าด่านนะโยมนะเป็นวัดองค์พระใหญ่พ่อออกอย่างน้อ
สา
พ่อออกจอยมาจากบ้านไหนพ่อ บ้านดงพักเพื่อนะพ่อเนาะนะโยมร่วมทำบุญเป็นจำนวนยี่สิบบาทเนาะรับไฟผูกข้อต่อแขนเด้อไม่ออกอย่างน้อ แม่บางออนมาจากไหนแม่ มาจากขอนแก่นแม่บางออนมาจากขอนแก่นยี่สิบบาท
แต่กบขายกบขายไก่โอ้ ขายกบขายปลา
แม่โทแม่ออกโททัศวามาจากไหนแม่
ไอ้ถ้าหอดงานเนาะพี่น้องบรรยากาศตอนย่างเขาจะเข้างาน
มาตวามาจากเนาะหรือเปล่า ร่วมทำบุญยี่สิบบาทอนุโมทนาเด้อแม่
ดูไปพร้อมกันพี่น้อง
แม่ แม่ออกสีนวล มาจาก
บรรยากาศเปียงปูเปียงปลาแคมทางเนาะ โอ้ทีมงานเขาก็มากันหลังไปแซว มีอยู่ ฮะ เออ อ่าทำแต่แสบปิ้งไก่เนาะ มันมาอัดกันโพดมัน อืม กลับแล้วตอนกลับจะคอยซื้อคันมีเงินนะห้าสิบพันอ่า อ่าฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หากยังบ่ฮอดอันพระธาตุเนาะสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ ประกาศพระธาตุอันพนม จะคอยเบิ่งบรรยากาศต่อไปอีกเนาะน้องเนาะ
ได้โคมกับราคาไป
ก็ร้อยห้าสิบบาทโคม
กันวะ
เออมันแพงพอครัวซ้ำอยู่พี่นะ เขาซื้อหกสิบพันหนึ่ง
อย่าลืมซอยเด้ออีติ๊กกล่องซื้อมักสตรอเบอรี่กับกุ้งบัจิมานะ
อ๋อ
ยันเขาลืม
มีเงินซื้อแคนได้ปะ สายแจ็คก็มีเนาะ คนมาหลายแล้วพี่น้องเนาะเต็มเลย พวกภูเขาทอกันเนาะบรรยากาศคักอะไร
ขนมมันนะ กะละแม สองร้อยบาท
เออ เออ ฮอดแล้วทางประตูทางเขาธาตุพนมพี่น้องไปพุ่น
ซื้อแม่ ถ้ามันซื้อแม่ชู พูดอะไรนี่ร้อยสาว
เออบรรยากาศมีเป่าแคนคักกะลีพี่น้อง
เออ แม่มันฮ้อน
เออเออ แกงงามแท้
มานี่เนี่ยมา
โอ้อาหารบักหอยใหญ่ๆแท้มันจะกินได้เลยเนาะ โลสามร้อยห้าสิบ แต่แนวไปตะเบิ่งเบิดพี่น้องจักสิเบิ่งหยังบาดนี่พี่น้อง ถ่ายจังไดวะ พุ่นตู้จะไปแห้งแซ่บ ບູມสิกินหยังบูม บูมกินหยังบูม สิกินหยัง <laughs> โอ้ยกุ้งตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ
มาซื้อดิเนาะ
เออคนละร้อยบ่หั่น โอ้ร้านขายเกิบก็ไป ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอา อันนี้ หลังจากกราบธาตุพนมเราก็จะสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ปาโธ่ <laughs> ทองทองโอ้เส้นบักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง โพดขนมก็ได้โอ้ขนมมันยังน้อยแต่แซ่บแท้
แถมมาเลยฟรีตัวนี้ แม่นแต่รุ่นนี้แล้วเนอะ แต่มันบดีนะเวลาไปใช้งานมันอาจจะรุดได้ครับแต่ดูมัน
เสียงอึกกระทึกเนืองนองพี่น้องเอ้ย
เป็นแบบสวมเข้าไปด้านล่างมันจะใช้งานได้ดีกว่า เป็นอีหลีครับพี่สาวจ๋า
โอ้ประเทศตูบพามันงามงามพี่น้องเนี่ย
เอาเลยพี่ร้อย
เบิ่งก็คักแม่ ตูบเป็น เฮ็ดเป็น เสมอกันงาม แต่ละห้านแต่ละห้าน อยากอ้าวแดดจักหน่อยพี่น้องตอนนี้เก้าโมงสิบโมง ผู้ขามาฮอดกันแล้วเนาะ เออผู้เต้นรำก็มีพี่น้อง อืม เต้นตากแดดเนาะเนาะคนเป็นคนอินเดียมึงส่ง โอ้อะไรกันบางงามแต่ออมสินก็ปลูกออมสินนะ นี่บังสตอนะเฮ้ย
เมื่อจึงซื้อกองละ
มา กองละร้อยเนาะ สตอ
กองละร้อยน้อยๆได้
อืม อันนี้มันขนมอิหยังวะจะแซ่บนะ
หนึ่งร้อยบาทคุณปลาย
มาเลาะใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องวันนี้เนาะ
พร้อมครอบครัว จากโพนาแก้วสกลนครเสียค่าหัว สองร้อยบาทคุณบัวเรียนโสภาคุณพ่อจรัญสามร้อยบาทไม่เท่าแสงจันทร์
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยมานี่บรรยากาศ
พร้อมครอบครัวลูกหลานๆจากสกลนเขตเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณสมเพียร
น้องบุมก็มา
พร้อมครอบครัวคุณทิพย์คุณนิตยาพร้อมครอบครัวคุณพิมพิมชนกพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทพระครูกันตะปุญญรังสีวัดเมืองเก่ามาเสียค่าหัวต่อองค์พระบรมธาตุเป็นจำนวนเงินอีกสามร้อยบาทคุณกรวิทย์พร้อมครอบครัวคุณครูนิชาแสงธรรมพร้อมครอบครัวจากเรณูนคร
กันนี่แหละ มาเอาดอกมาบูชาดอกไม้กันว่าพี่น้องเข้าไปบู
หนึ่งร้อยบาทคุณปวนา แก้วนำชัยพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวห้าสิบบาทข้าวสารสองถุง คุณดวงจันทร์นันสมบัติพร้อมครอบครัวลูกๆหลานๆเหลนๆทุกๆคนเสียค่าหัวสองร้อยบาทคุณเสมอยิ่งยง พร้อมครอบครัวจากสกลนครเสียค่าหัวสามร้อยบาทร้อยตำรวจตรีประเสริฐขันกลางจากนครราชสีมาพร้อมครอบครัว ห้าร้อยบาท
ไปไปบูชานำกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อกะไหว้บูชาแล้วก็ จะค่อย
ท้าวริสวรรค์
อืม
คุณมณีนุชพร้อมครอบครัวจากสวรรณเขตเสียค่าหัวพร้อมครอบครัวจากสวรรณเขต
เออ คนมาหลายขนาดพี่น้องเลย
เสียค่าหัวหนึ่งร้อยบาทคุณไพรัตน์ พร้อมครอบครัว คุณไพรินพร้อมครอบครัวครอบครัวชนะพจน์พร้อมลูกๆและหลานสองร้อยบาทนางทุนพร้อมครอบครัวจากสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทคุณตุ้มพวงพร้อมครอบครัวจากสวรรณเขตหนึ่งร้อยบาทแม่ละนิด ลาทุนพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทการพิชาพร้อมครอบครัวลูกพระธาตุหลานพระธรรมจากยโสธรเสียค่าหัวห้าร้อยบาท
ไปไหมเอาเอา หนึ่งสอง
ดาบตำรวจนิพนธ์ศรีประเสริฐพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวตรงพระบรมธาตุอีกหนึ่งร้อยบาทคุณสุรัตน์ศรียวงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แม่นบ่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษเมธาชูจันทร์คุณจันทนีชูจันทร์คุณหทัยชนกชูจันทร์คุณชุมโพนุชและคุณนันทิชาชูจันทร์พร้อมครอบครัวเสียค่าหัว
อ่ะขอบูชมบูชา กราบไหว้นำกันพี่น้องวานี้เนาะ
ห้าร้อยบาทคุณพรพิทักษ์แสนคำพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทครอบครัวคุณชนทิชาวารีศรีเสียค่าหัว สามร้อยบาทคุณมาลากวานเหียนพร้อมครอบครัวจากบ้านหัวดอนเสียค่าหัวสามร้อยบาทคุณสนธยาวารีศรีพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวสามร้อยบาทคุณเอกพงศ์คุณพัชรินทร์วานเหียนพร้อมครอบครัวเสียค่าหัวสามร้อยบาทนางโจมจันดีแก้วพร้อมครอบ เสียค่าหัวตรงพระบรมธาตุอีกสองร้อยบาทร้อยตำรวจเอกวีระ
อ่ะแล้วถือว่าการมาบูชมบูชาก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ
นนยโสพร้อมครอบครัว
ถือว่าคลิปนี้ก็สุดไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง
จากบ้านหัวบึงท่าท่าพนมเหนือสองร้อยบาท
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะหลังจาก
คุณบุญเพ็ญศรีโคตรหนึ่งร้อยบาท
สิพาเลาะอีกพี่น้องบาดนี้เนาะเบิ่งติดตามเบิ่งนำกันเนาะ
คุณระเบียบศรีโคตรเสียค่าหัว
สิได้เลาะเบิ่งหยังแหน่เนาะพี่น้อง
หนึ่งร้อยบาทและคุณกันสุกัญญาพร้อมครอบครัว
อ่ะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องพบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
จากอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่งร้อยบาท
สบายดี